สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิ่นมณีพินโย ขอนำเสนอขายที่ดินเปล่า เอกสารโฉนดพร้อมโอน บนเนื้อที่ 223 ตารางวา อยู่ในเขตตำบลปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่บนเนินเขาสูง มองเห็นวิวเขาสวยงาม ที่ยืนถ่ายทำนี้ก็ยืนอยู่บนที่ดินนะคะ ห่างจากเมืองปากช่องเพียงแค่ 5 กิโล แล้วก็เข้ามาทางภูตะวัน แต่ว่าไม่ใช่อยู่ในโครงการภูตะวันนะคะ จะเข้าทางตรงข้ามวิหารเซียน แล้วก็ขึ้นเนินเขาสูงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นที่ดินแปลงนี้ สูงจากระดับน้ำทะเล 447 เมตร ที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ แล้วก็ลักษณะที่ดินก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสผืนผ้านิดๆ อยู่บนเนินสูงวิวสวยมากค่ะ วันที่ถ่ายทำคือวันที่ 5 วันศุกร์ เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2567 เวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะคะ ก็จะเห็นวิวเขาตามภาพจริงที่ถ่ายนี้เลย แล้วก็จะได้พื้นที่ส่วนเกินด้านหลังอีกประมาณ 250 ตารางวานะคะ อยู่ติดเชิงเขา จะเห็นว่าอยู่บนเนินเขาสูงมาก รถจะอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็จะได้ส่วนเกินด้านหลังประมาณ 250 ตารางวาค่ะ ที่ดินตามโฉนดที่จะต้องโอนคือ 223 ตารางวา เสนอราคาขายที่ 3 ล้านบาทถ้วนนะคะ อยู่บนเนินเขาสูงค่ะ สูงจากระดับน้ำทะเล 447 เมตรนะคะ ด้านข้างก็เป็นของเพื่อนบ้านนะคะ แต่ยังไม่ปลูกบ้าน จะมองเห็นวิหารเซียนนะคะ จะมองเห็นวิวเขาระยะไกลค่ะ แปลงนี้สวยงามมากอยู่บนเนินเขาสูง แต่ว่าทางมาจะเป็นทางลูกรังนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ไกลนะคะ ห่างจากถนนปูนคอนกรีตไม่ไกล ห่างจากลาดยางไม่ไกลค่ะ รายละเอียดข้อมูลต่างๆอยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมากค่ะ สวัสดีค่ะ